ฉันดู present ของพวกแกแล้วนะ พวกแกรีบไปแก้ตามที่ฉันคอมเมนต์เอาไว้เลย คือฉันอยากจะได้ feel feel แบบ Kitty Reading จะเป็นเพื่อนนักอ่านนิยายออนไลน์ที่จะอยู่กับคุณตั้งแต่เช้าจรดค่ำอะไรประมาณเนี้ย พวกแกลองไปเกาๆดู
โอ้ยเจ๊ลิน นี่มันประชุมกองประจำเดือนเองนะเจ๊
ใช่ใช่ใช่เจ๊แล้วดูดิยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
นี่เพิ่งเจ็ดโมงเช้าเองค่ะ มีเวลาต้องถมเถ พวกแกก็รู้ว่าคนอย่างเจรินเนี่ย ถ้างานไม่เป๊ะไม่เนียบฉันไม่ปล่อยผ่านแน่นอน
อืมเจ๊อะ เออแล้วมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องหนึ่งนะเจ๊ชอบมัดผมทำไมอะปล่อยผมก็หวานจะตาย
ไม่เอาอ่ะมันรำคาญ ฉันไปแต่งตัวก่อนนะ แค่นี้แหละ
ดูเดียใส่ชุดนี้แล้วกันนะ นนท์ว่าสวยดีอ่ะ เออ วันนี้นนท์ต้องกลับไปทำงานประจำเป็นวันแรกด้วย เครียดจัง ไม่อยากไปเลย เป็นฟรีแลนซ์มาตั้งสามปี ไม่ค่อยได้ออกไปเจอผู้คน นี่ต้องไปทำออฟฟิศที่มีคนเยอะๆ ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย เดีย นนท์บีบยาสีฟันให้แล้วนะ เดี๋ยวเดียอาบน้ำเร็วๆแล้วก็ลงกินข้าวกัน เช้านี้เรากินอะไรง่ายๆแล้วกันนะเดีย นนท์ว่าจะออกเร็วหน่อยอะ ไม่รู้ว่าที่ออฟฟิศใหม่รถติดหรือเปล่ายังกะเวลาไม่ค่อยถูกอะ เอ้ามัวแต่ยิ้มอยู่นั่นแหละไม่ยอมกิน นนท์หั่นให้ก็ได้ ซอสด้วยไหม ซอสหน่อยดีกว่า
ที่ Kitty Reading ของเรานะเขาอยู่กันแบบพี่น้อง ถ้านนท์มีอะไรเนี่ยนนท์ก็ปรึกษาพี่ได้ตลอดเวลาเลยเข้ามาคุยกันได้ตลอดเวลาเลย ส่วนน้องๆในทีมกราฟิกนะน่ารักทุกคนเลยนนท์ที่จะอยู่แผนกนู้นอ้าวไปไหนกันหมดโอ้ พี่ว่าสงสัยน่าจะไปซื้อกาแฟกันเดี๋ยวก็คงได้กลับมาอืมโอเคแล้วก็อันนั้นคือโต๊ะนนท์นะที่มีคอมตัวใหญ่เดินไปดูไหมไป เฮ้ยไม่ต้องเก่ง ทำตัวสบายๆเลยทำเหมือนเป็นออฟฟิศของเราเลยนนท์ เออแล้ว นี่ นนท์มีแฟนไหม
เรื่องนี้ ผมขอเป็นเรื่องส่วนตัวได้ไหมครับ
อ๋อ เออ ขอโทษทีนะคือพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะละลาบละล้วงหรอกพี่แค่อยากเตือนว่าอยากให้นนท์แบ่งเวลาให้ดีๆเพราะว่าที่นี่ทำงานกันหนัก พี่ไม่อยากให้มีปัญหากับแฟน
ครับเรื่องแบ่งเวลาผมแบ่งได้ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเค <laughs> ได้ งั้นก็ดีเลยงั้นพี่ไม่กวนแล้วละกันนะ ก็ศึกษางานดูก่อนแล้วยังไงก็ค่อยหาเวลา meeting กัน โอเคพี่ไปก่อนละ
ที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงองง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน